สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูขนิษฐากองพิธีค่ะ หรือเรียกคุณครูจอยก็ได้นะคะเด็กๆ คุณครูมาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบห้า วัดโพธิ์ทองบน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับหน่วย รูปร่างรูปทรงค่ะ พบกันในวันที่ สอง ของสัปดาห์นั่นเองค่ะเด็กๆ ในวันนี้ค่ะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องทรงกลมและทรงกระบอกนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ค่ะ เรามาฝึกร้องเพลงกันในเพลงรูปร่างรูปทรงกันค่ะเด็กๆ วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันคล้ายประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง รูปร่างรูปทรง ของทรงกลมและทรงกระบอกกันค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย ไหนลองเล่าให้ครูจอยฟังหน่อยสิคะ เก่งมากๆค่ะ เรียกว่ารูปทรงทรงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับทรงกลมกันค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ รูปร่างลักษณะของทรงกลม ทรงกลมมีลักษณะซึ่งเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติ ชนิดหนึ่งค่ะ มีผิวโค้งทั้งหมดไม่เรียบแบน กลิ้งโดยรอบ และวางซ้อนกันไม่ได้ค่ะ มุมทุกมุมจะเป็นทรงโค้งงอค่ะ ไม่มีลักษณะใดเป็นเหลี่ยมค่ะเด็กๆ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆค่ะ จะสังเกตเห็นลักษณะของทรงกลมได้โดยรอบๆตัวเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตรอบๆตัวของเด็กๆดูสิคะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นลักษณะของทรงกลมคะ ลองเล่าให้ครูจอยฟังหน่อยสิคะ เก่งมากๆค่ะ ลักษณะของทรงกลมรอบๆตัวของเราอย่างเช่น ลูกบอล ลูกปิงปอง ลูกแก้ว หรือผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ อย่างเช่น ส้ม ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงรูปร่างของทรงกระบอกกันค่ะเด็กๆ ทรงกระบอกค่ะ มีผิวโค้งเช่นเดียวกัน มีส่วนที่เป็นผิวโค้งและส่วนที่เป็นผิวเรียบค่ะเด็กๆ สามารถวางซ้อนกันได้และกลิ้งไปในทางเดียวกันได้ค่ะเด็กๆ แต่จะแตกต่างกับทรงกลมค่ะ ทรงกลมจะมีลักษณะกลิ้งไปได้ในทุกทิศทุกทาง ลักษณะของรูปทรงกระบอกนี้ เด็กๆสามารถพบเห็นในชีวิตประจำวันของทรงกระบอกได้ที่ไหนบ้างคะเด็กๆ และมีอะไรบ้างเอ่ย ลองเล่าให้ครูจอยฟังหน่อยสิคะ เก่งมากๆค่ะ เด็กๆสามารถพบเห็นรูปทรงกระบอกนี้ได้จาก แก้วน้ำ กระป๋องปลากระป๋อง และขวดน้ำ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ก่อนจบลงไปในวันนี้ค่ะ ครูจอยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมค้นหาสิ่งของภายในบ้านค่ะ ที่เป็นรูปทรงของทรงกลมและทรงกระบอกค่ะ เมื่อเด็กๆได้สิ่งของสิ่งนั้นแล้ว ให้เด็กๆค่ะ วาดภาพของทรงกระบอกและทรงกลม พร้อมบอกลักษณะค่ะ ว่าทรงกลมสิ่งที่เด็กๆนำมา และทรงกระบอกสิ่งที่เด็กๆนำมาคืออะไร เมื่อเด็กๆวาดภาพระบายสีเสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กๆอัดวิดีโอ พร้อมบอกลักษณะด้วยนะคะเด็กๆ แล้วส่งเข้ามายังไลน์กลุ่มของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้หน่วยรูปร่างรูปทรงในวันที่สอง ในเรื่องทรงกลมและทรงกระบอกจบลงไปแล้วไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ